สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆ นักศึกษาทุนแลกเปลี่ยนต่างประเทศค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราให้น้องๆ แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสหภาพโสภานะครับ ชื่อเล่นชื่อกันนะครับเอ่อเรียนอยู่ในสาขา TM นะครับ
ชื่อวรพรเฉลิมสาครเกียรติชื่อเล่นชื่อเบน อยู่ IB ปีสามค่ะ
ค่ะแล้วน้องๆมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะแบบเผื่อมีใครสนใจ
ก็ต้องไปสอบเอ่อเป็น CEFR นะครับ ของทางมหาลัยจะจัดสอบให้นะครับ
หรือว่าถ้าเราไม่สอบ CEFR นะคะ เราไปสอบ TOEIC ก็ได้ค่ะ คะแนนอยู่ที่เกณฑ์ 550
อืม
เทียบแล้วจะเป็นระดับ B1 ค่ะ
แล้วในเรื่องของการเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์ล่ะคะ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ตอบตามความจริงที่เราคิดเอาไว้เลยค่ะ ก็คือเราอยากได้ประสบการณ์
รู้สึกตื่นเต้นอะไรบ้างไหม
รู้สึกตื่นเต้นระดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่า
แล้วเราควบคุมความตื่นเต้นของเรายังไงหรือแบบไม่ไม่ให้กรรมการรู้ว่าฉัน panic นะอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือมีการฝึกสัมภาษณ์แบบซ้อมกับตัวเองก่อนที่จะไป
อ๋อ
หน้ากระจก
สัมภาษณ์จริงใช่ค่ะ
อืมโอเค ก็เป็นการเตรียมตัวที่ดีอ่าแล้วอย่างนี้เรื่องแบบการเตรียมตัวในการไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างคะอย่างเช่นพวกวีซ่าหรือพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีการทำพาสปอร์ตนะคะ ก็เขาจะส่งไปรษณีย์กลับมาที่เรา
ส่วนเรื่องวีซ่านะครับ เราก็จะไปดูว่าสถานทูตนะครับ เขาต้องการเอกสารอะไรบ้างอย่างเช่นเอ่อใบเอ่อประวัติอาชญากรรม หรือว่าเป็นใบสมัคร
ก่อนที่จะไปเนี่ยน้องๆมีความคาดหวังยังไงเกี่ยวกับโครงการนี้บ้างว่าน้องๆแบบอยากได้อะไรกลับมา
แต่แรกก็อยากจะไปพัฒนาภาษาให้เก่งกว่านี้ให้ดีขึ้นกว่านี้
ส่วนตัวผมก็อยากพัฒนาภาษาเหมือนกันครับ แล้วก็อยากได้ภาษาที่สาม
อืมก็คือหลักปัจจัยหลักๆก็คือไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์
โอเค ใช่ที่ต่างประเทศเนาะเออแบบถ้าเป็นพี่พี่ก็อยากไปเหมือน
ใช่ครับ
เหมือนกัน
กัน
สมมติว่ารุ่นน้องรุ่นต่อไปอยากจะสนใจอยากจะไปแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้มีอะไรแนะนำน้องๆรุ่นต่อไปไหมคะ
อันดับแรกน่าจะเป็นเรื่องการสอบนะคะ เพราะว่าการสอบ TOEIC เนี่ยเป็นผลด่านแรกที่เราจะได้ยื่นในการไปแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ซึ่งเราจะได้เตรียมตัวล่วงหน้ามาไว้นะคะ
อยากให้เตรียมเรื่องเอกสารทำวีซ่าให้ไว้ให้พร้อมครับ เพราะว่ามันใช้เวลาแล้วก็ใช้เอกสารเยอะ
ก็สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจสำหรับโครงการแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจของมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ที่วิทยาลัยการจัดการอุตสาหกรรมบริการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ วันนี้พี่ก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับน้องๆ
อืมค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย